เรื่องอาการป่วยต้องเห็นใจครอบครัวด้วยเผยเหตุยังไม่มีการแจ้งอาการเอสกันตพงศ์ หลังดราม่าถามปิดบังอาการเผยภาพหลวงพี่ชื่อดังไปเยี่ยมแล้วลบภาพไปไม่แจ้งอาการล่าสุด จากกรณีแฟนคลับที่ติดตามส่งกำลังใจพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์หลังวูบหมดสติตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคม เข้า ICU อยู่นานโดยเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาคิตตี้คริสติน่าภรรยาก็แจ้งข่าวดีว่าเอส ได้ออกจากห้อง ICU ขณะที่ล่าสุดมีภาพเอสในชุดผู้ป่วยร่วมเฟรมกับหลวงพี่อุเทน เจ้าอาวาสวัดท่าไม้ขณะไปเยี่ยมพระเอกหนุ่มที่โรงพยาบาลโดยมีภรรยาและครอบครัวอยู่ด้วย ก่อนภาพดังกล่าวจะหายไปจากเพจวัดดังโดยทางครอบครัวยังไม่ได้มีการออกมาอัปเดตถึงรูปดังกล่าวหรืออาการของพระเอกหนุ่มแต่อย่างใดนั้น ล่าสุดเกิดดราม่ามีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นในโลกโซเชียลถึงอาการป่วยของเอส หากฟื้นและแข็งแรงก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเรื่องดีทำไมต้องปิดบังทำไมไม่ชี้แจงออกสื่อ เพราะแฟนๆเป็นห่วงทั้งประเทศจนเกิดประเด็นสับสนบ้างก็ถกเถียงว่าไม่น่าจะใช่ภาพจริง เพราะถ้ามีความคืบหน้าภรรยาต้องชี้แจงแล้วนั้นล่าสุดข่าวสดออนไลน์เผยวงในให้ข้อมูลว่าเรื่องอาการป่วยของเอสนั้นคิดว่าให้ภรรยาของเอส เป็นคนออกมาชี้แจงดีกว่าซึ่งเขาก็จะออกมาอัปเดตเป็นระยะอยู่แล้ว สำหรับเรื่องที่ว่าเอสฟื้นหรือยังนั้นก็ต้องรอฟังจากภรรยาเช่นกันซึ่งตอนนี้รอกันอีกสักหน่อย ต้องเห็นใจทางครอบครัวเอสด้วยเพราะว่าเขาเพิ่งจะเสียคุณลุงไป ตอนนี้ทางครอบครัวก็ต้องยุ่งอยู่กับงานศพของคุณลุงกันอยู่แล้วก็ต้องเรื่องเอสด้วย ตอนนี้ที่บ้านเขาก็เลยยุ่งหลายเรื่องส่วนตัวคิดว่าเมื่อเสร็จงานศพภรรยาของเอสต้องออกมาอัปเดตอาการของเอสให้ทุกคนได้รู้กันแน่นอนแค่รอกันอีกหน่อย